สมาธิเป็นแค่อารมณ์ข้างในเฉยๆมีลักษณะโดดเด่นของมันคือสมาหิโตสมาธิคืออาการสมาหิโตแปลว่าตั้งมั่น กัมมนิโยน่ะกัมมนิโยคือทำงานอะไรอยู่รู้ปริสุทโธคือบริสุทธิ์ ไม่มีอะไรแอบแฝง รู้ซื่อๆง่ายๆภาวะใดก็ตามที่เราตั้งมั่นแล้วติดตามอยู่เรื่อยๆนั่นเป็นภาวะของสมาธิ คุณก็ติดตามสิ ติดตามกายเป็นสมาธิไหม ก็เป็นย้ายไปสิสมาธิฝึกก็ติดตามกายอ้าวติดตามสามการเป็นไหม เฮ้ยเราลืมนะเอาใหม่เราลืมนะเอาใหม่เราลืมนะเอาใหม่มันก็มีสมาธิในการที่จะจดจ่อและจดจ้องกับเรื่องนั้นเรียกว่า พูดง่ายๆย้ำคิดย้ำทำในเรื่องเดิม ที่เป็นกุศลหน่อย อย่าไปย้ำคิดย้ำทำในเรื่องอกุศล ย้ำคิดย้ำทำในเรื่องโกรธอย่างเงี้ยโกรธเข้าไปก็ย้ำเอาไม่ดีอ่ะ เนี่ยสมาธิแปลว่าติดตามคุณทำแล้วคุณติดตามอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเช่นติดตามสามการหรือติดตามขณะเดียวติดตามปัจจุบันคุณแล้วแต่จะย้ายไปเล่นกับอะไร แต่เล่นเป็นเพราะสมาธิทำได้ทั้งกุศลและอกุศล อย่างโจรน่ะมันติดตามที่จะไปขโมยเขาน่ะมันติดตามไหมก็ติดตามแหละหาช่องหาเวลาหาจังหวะหาโอกาสดูลู่ทางเป็นไปหมดแหละ แต่เราไม่เอาประเภทนั้น แต่เราจะเอาให้มันติดตามกุศลน่ะ ติดตามความเป็นขณะหนึ่งขณะหนึ่งแล้วให้ติดตามความรู้สึกสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับมีสมาธิไหม ก็มีคุณก็ดูไปสิกินข้าวมันเผลอนะฟังมันเผลอนะสวดมนต์มันเผลอนะคุณลองติดตามดูสิพอติดตามมากเข้ามันเข้มแข็งมันเข้มแข็งคือมันไม่เผลอจากเรื่องที่เราทำอยู่มันไม่เผลอจากการที่เราย้ำที่เราจะรู้สึกตรงนี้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 เนี่ยรูปแบบของสมาธิ ที่เป็นข้างใน อยากให้เราขยับตัวเองเข้ามาเพราะว่ากิเลสมันอยู่ข้างในไม่ใช่อยู่ข้างนอก นะ ก็ต้องล้างมันให้ได้นะ ต่อมา พอเราเนี่ยพอรู้จักอ่ะพอเราจะฝึกรับกับรู้เนี่ยองค์ประกอบมันจะมีหนึ่งต้องมี ปัจจุบันสองต้องมีสติ สัมปชัญญะสามต้องมีสมาธิ ใช่ไหมสามตัวเนี่ยให้เอาตัวรับกับรู้เนี่ย มาอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรู้ตรงนี้ก่อนนะที่ต่อมาสังเกตกับเห็นเราฝึกอะไร สังเกตกับเห็นก็เราก็ฝึกให้จิตมันหัดแยก อันไหนเป็นปัจจุบันอันไหนเป็นอดีตอนาคต เรียกว่าอันไหนเป็นเรื่อง รูปอันไหนเป็นเรื่องนาม ปัจจุบันทั้งหมดมีห้าเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของรูปทั้งหมดเลย ที่มันโกรธเกลียดรักชังอะไรใครไม่เป็นแต่มันทุกข์เรือทุกข์ก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา